สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับวันนี้ผมจะมาดู จะพามาดูแสงสุดท้ายนะครับก่อนที่ เมฆจะบังหมดนะครับนี่นะครับแสงสุดท้ายก่อนที่เมฆจะบังนะครับเพราะว่า ฝนได้มาแล้วนะครับนี่นะครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้ นี่นะครับ นี่นะครับแสงสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เมฆก่อนที่เมฆฝนจะบังหมดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นแสงสุดท้ายเลยนะครับ ในขณะนี้ นะครับ นี่นะครับดวงอาทิตย์ก็ โดนเมฆบังไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับตอนนี้ก็เหลือแต่เมฆฝนนะครับ นะครับผม นี่นะครับเมฆฝนก็มาแล้วนะครับ นะครับผมนี่นะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าองค์พ่อปู่นะครับนี่นะครับ อยู่ตรงหน้าองค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อยู่ตรง ที่สักการะเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงที่สักการะนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าที่สักการะองค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ และก็จะพาไปดูท้องฟ้านะครับตอนนี้ เริ่มมีเมฆฝนเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ เมฆฝนมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็มีเมฆฝนมาแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ
รู้นี่ว่าน้ำอะไร แค่กุหลาบประชาอัญชัน
นี่นะครับเป็นแสงสุดท้ายนะครับก่อนที่เมฆจะบังดวงอาทิตย์หมดนะครับตอนนี้ นะครับแล้วก็นี่นะครับ ตอนนี้นะครับลมก็ เริ่มพัดผ่านนะครับ ใบไม้นะครับ ต้นเอ่อ ลมเริ่มพัดผ่านนะครับ ใบไม้และกิ่งไม้นะครับก็ได้ปลิวไปตามลมนะครับนี่นะครับ และผมก็จะพาเดินไปนะครับ ดูท้องทุ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลมก็ได้พัดนะครับ กิ่งไผ่นะครับปลิว ไปตามแรงลมนะครับยอดไผ่นะครับปลิวไปตามแรงลมนะครับ นี่นะ นี่นะครับก็เป็นแสงสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ เมฆนะครับจะบัง แสงอาทิตย์หมดไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ แสงอาทิตย์ก็เริ่ม หายลับไปกับเมฆนะครับนี่นะครับและดู นะครับก็กิ่งไม้นะครับและใบไม้ก็ได้ปลิว ไปตามแรงลมนะครับ นี่นะครับ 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 ลมก็พัดใบไม้ปลิวไปนะครับ นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ นะครับผม นี่นะครับ เป็นเมฆในยามเย็นของวันเสาร์นะครับวันนี้ นี่นะครับ นี่นะครับลมก็พัดอ๋อ ยอดไม้นะครับปลิวสวัยไปตามแรงลมนะครับ นะครับผมก็ และนี่นะครับก็เป็นเมฆยามเย็นนะครับ นะครับ ก่อนที่แสงแดดจะลับฟ้า ไปในเวลานี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับและ ผมก็จะพามาดูนะครับ แสงแดด อีกมุมหนึ่งนะครับก่อนที่ จะหมดไปนะครับก่อนที่แสงแดดนั้น จะโดนเมฆบังหมดไปนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็นี่นะครับเป็นคลองนะครับ ที่ไหลพาดผ่าน บริเวณ องค์พ่อปู่ปาริจิตและ หลังบ้านลุงพลนะครับนี่นะครับนี่นะครับแล้วก็มี ทิวทัศน์เป็น ภูเขาที่มีแสงแดด อันสวยงามนะครับในยามเย็นนะครับของวันเสาร์นี้นะครับ นี่นะครับ และนี่นะครับก็ ลมก็พัดนะครับเย็นๆนะครับนี่นะครับ ทำให้ ใบไม้นะครับ ได้พัด พัดไปตามแรงลมนะครับ นี่นะครับพัดไปตามแรงลมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับใบไม้ก็พัดไปตามแรงลมอย่างที่เห็นนะครับ นี่นะครับใบไม้ก็พัดอยู่นะครับนี่นะครับ ผิวไหวไปตามแรงลมเลยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับผมก็ จะพามาดูแสงอาทิตย์นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะครับเดี๋ยว จะให้ย้อนกลับมาดูแสงอาทิตย์อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับความงามของแสงอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับผมแล้วก็คลิปนี้ผมต้นฮักกกอกก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ